สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในเกม Battlefield Online ในโหมดสไนเปอร์ วันนี้อยู่กับคนแก่ครับ
สวัสดีครับ ผม Noname ครับผม เอ้ยเดี๋
Noname ด้วย
ยวผมถ่ายบ้างนะ เดี๋ยวผมถ่ายบ้างแป๊บนึง 5 4 3 2 1ปึ๊บสวัสดีครับ
Action
วันนี้เราจะมาดวล snipe กับคุณนายนะฮะ คุณชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อมูคดาครับ
ชื่ออย่างเป็นทางการ อะไรนะ
อมูคดาจากแลกเกอร์เกมเมอร์ทีวีครับ
ครับ ก็อันนี้เป็น cam ของ Noname นะฮะ ผมเอง
อู้
อ่า
ลองตรงนะ บอกแล้วนะว่า การที่เล่นเกมนี้ได้เนี่ย <coughs> ขั้นแรกนะ
ต้องเมฟมาก
เราต้องมีใจครับ
อุ้ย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  อุ้ยไม่ซูม ไม่ซูม ไม่ซูม
เออ
โอ้โห ไม่มีฮิวให้ผมเลยครับ
นะฮะรายการนี้บอกตรงเลยนะ
เศร้าใจมาก ท่านผู้ชมดู HP ผม
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยเชียว
HD แน่นอนคลิปนี้บอกตรง
อุ้ย headshot ด้วย สุดยอด อะไรเนี่ย
โอ้ทำไมปิงเหลืองเนี่ย
อ๋อ ปิงผม ปิงทุย ปิงใครครับ
เหลืองหมดเลยเนี่ย อ๋อสงสัยส่งนั่นอยู่ไง
ดูครับ หัวแตก เอ้ย ไม่แตก ไม่แตก ไม่แตก
โอเค ตอนนี้นะเราก็ เล่นไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ไฟล์นี้ภาพวิดีโอเนี่ยจะเป็น HD แน่นอน อุ้ย
อุ้ยทำไมไม่โดนเนี่ย
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยเหรอ โอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โห โหด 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 อะไรจะโหดขนาดนี้นะฮะ สังเกตดูผมจะไม่ใช้พกเลยนะฮะ
แล้วอย่างที่เห็นเล่นอยู่ในคงใช้มั้งเนี่ยแหม ฮะคงใช้มั้งเนี่ย
โอ้โห อะไร อะไร ฉุนอะไรครับ แป๊บนึง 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 เกิดข้อผิดพลาดครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
หนึ่งแป๊บนึง แป๊บนึง
โอเคแล้วตอนนี้คนแก่ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะ
อ้าว กำลังงงๆในดงตีนอยู่ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม
ตอนนี้นะใหม่ดังไหมไม่รู้นะ สำหรับทางแคมนี้
โอ้ แคมผมนี่เสียงเกมเบามากเลย โอ้โห
อันนั้น
โอ้ยโอ้ย
แลกกันโดนนะแลกกันโดนนะ
พี่ผมดองก่อน เดี๋ยวต่อไปคุณจะไม่ได้แอมผมแล้ว ผมจะไประยะประชิดอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ มีฮิวอยู่ใกล้ๆใช่ไหมไม่เป็นไรปึ๊บ
แป๊บนึงฮะ ท่านผู้ชม ดูตรงแชทนะฮะ
อะไรเนี่ย หน้าจอด้วย สูตรเดิมเลย
มันเป็นเคล็ดลับครับ ของคนเมพเขาก็ทำกันอย่างนี้นะ
เดี๋ยวยิงทะลุไม้เดี๋ยวให้ดู
โกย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 อ่ะนั่นนั่น
วิ่งเหรอฮะวิ่งเหรอ
เฮ้ยอย่าวิ่งเข้ามาจ้วงดิ อุ้ยสัตว์
เจอควิกซูมเข้าไปครับท่านผู้ชมครับเอื้อ
ใครควิกเร็วกว่า นะฮะสูตรนี้มันได้ผลจริงครับ กระดาษกระดาษกระดาษหามาติดซะ
กระดาษนะกระดาษเหรอ
นะฮะ อุ้ย อุ้ยนั่นเชีย
นี่โดดทำไม
นะฮะก็มันเป็นสูตรทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับผมก็ ส่งไปถึง
ผมไม่ต้องนี่ครับผมใช้ปืนพกในการเล็งเป้าก่อนแล้วค่อยเอาสไนมา
ชาว คน ช้าครับช้าช้า
นี่คือเซียนเขาทำกันครับ
อุ้ยเหี้ยแม่งก็โหดนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่อยากจะบอกเลยเลือดว่าเลือดผมเหลือเท่าไหร่ เฮ้ยไอสัตว์ จะเพิ่งเข้ามาตอนนี้
อู้โดน
เป็นยังไงเล่า
เดี๋ยวรู้เลย
นะฮะ ถ้าชิดคุณสู้ผมไม่ได้หรอกถ้าใช้สไนนะ เก็บฮิวเก็บฮิว นั่นนั่นนั่นเห็นไหมฮะ กระดาษหาไปติดมากันไปหามาติดกันนะฮะ
กระดาษไม่ได้พอดีจอใหญ่ติดไม่ถนัด
ก็อุ้ยดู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสัตว์
พอดีจอใหญ่ติดไม่ถนัดนะ
ก็ วิธีการติดนะฮะท่านก็งี้ปุ๊บ รอสักพักให้เพื่อนมาไปบู๊สมมุติเล่นหลายๆคนนะก็ปุ๊บซูมไว้แล้วเห็นจุดแดงตรงกลางไหมฮะ ไปหากริดมาติดตรงหน้าจอฮะติดตรงนั้นเลย
ไม่ติดได้ไหมล่ะ ฮะ reload reload
Reloading reloading
อื้อหือ
ศพนี่หัวขาดเลย แน่แน่
เราก็เริ่มทดสอบเป้าอะ โอ้โห
โอ้ อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด นะฮะเขาไม่รู้หรอกว่าเราแอบตรงไหนเขาไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก ไม่รู้เลยแหละเนี่ย
เอาไม่รู้อะครับ
ไม่รู้เลย เออ
อ้าว แดกหมูแดกหมูไม่ได้ห้ามพูดคำหยาบนะฮะ
เหรอฮะ
รับประทานหมู
รับประทานหมูด้วย
อย่างแม่นน่ะ
สองนัดไม่ตายด้วย
เฮ้ยนั่น
เออ
แต่ครับท่าน นี่เป็นยังไงล่ะผมบอกแล้วสูตร กระดาษนี่มันได้ผลจริงนะฮะ
เพราะว่าสูตรนี้ได้ผลกว่าครับ
สูตรอะไรครับ อุ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยต้นตีนเกียร์เนี่ย ถ้าสูตรนั้นยิงไม่โดนกูให้ตบกระบาลเลยครับ
<laughs> อย่างน้อย3 นัดจะตาย ถ้าคลิปนี้ไม่ HD นะมาโพสต์บอกได้เลยว่ามันไม่ HD เห็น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 
ทำอะไรผมได้เห็นแล้วทำอะไรผมได้
ทำได้แล้วทำได้แน่นอน เออ
ดองสา
คันคางซะเหลือเกิน
ผมคันไข่อะทำไงดีเนี่ย
ก็เกาสิครับ
คุณจะยิงผมไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
หายไปไหนแล้วเนี่ยนาย ไอ้สัตว์ทำได้
นี่ เป็นยังไงเล่า
มันลืมไปครับ ว่าเกมนี้มันไม่มีเดินนี่หว่า คิดว่าจะ
สไนนะ
ได้นะ เซ็งเลย
ฟิกซูมชุ่มเรียบร้อย
พี่ชุ่งเลยครับ
นี่หมอบก่อนไม่ได้เขาเห็นแล้ว เฮ้ยนอน อู้อู้จุงจุง
จุงเหมือนกันเว้ย สัตว์ท่านผู้ชมดูเลือดครับ
ไม่ได้เลยครับ16แล้วตอนนี้
มึง16แล้วกูล่ะกูก็16
เออ
อ่า
เดี๋ยวสาธิตสุดท้ายมีดนะฮะเป็นสูตรของทางรายการ
อุ้ยกระตุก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  อุ้ยสัตว์ดับเลยครับท่าน
30วิ 30วิ30วิ30วิ
ตกด้วย มามีดกลางเลยกลางเลยกลางเลย
มาแล้ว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 
ท่านจะพบจุดจบที่หน้าอนาถ
ยืนรอแล้วครับ
เอาตกลงมาลงมาลงมา ลงมาเด้ เฮ้ย นี่
หัวหาย
หนึ่งคนหัวหายเป็นยังไงเรา
ไปแล้วไปแล้ว frame rate วิ่ง60สวยสวย
48 อยู่ 49 50 มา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  ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ
ผมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้ว
เดี๋ยวคุณจะรู้
รู้อะไรครับรู้ว่าคุณไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นี่อ่ะ
มาเร็วๆ
วู้ฮู้ชนะนะฮะท่านผู้ชมสะใจมาก
ไม่ได้ครับ เฮ้ยผมขาดเลไม่ได้
อ้าวสัตว์ หลุดเลยครับท่านผู้ชมชิบหายแล้ว
หลุดไปไหนเนี่ย เจอใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ